สำหรับคนที่ได้ดูภาพยนตร์ Thunderbolts ไปแล้ว คุณคงจะรู้จักกับ Sentry หรือโรเบิร์ตบ๊อบเรโนกันแล้ว ผมเลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของตัวละครนี้ ที่ได้รับสมญานามว่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่ถูกลืม ไม่ใช่แค่ใน comic แต่ยังหมายถึงในโลกแห่งความจริงด้วย สงสัยกันแล้วสิว่าผมหมายความว่าอะไร งั้นมาฟังกันเลย Sentry คือตัวละครที่ถูกเปิดตัวในปี 2000 ภายใต้ไอเดียของนักเขียนที่อยากให้เขาเป็นสุดยอดฮีโร่ทรงพลัง ที่ต้องลบความทรงจำของทุกคนและตัวเองออกด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งทำให้ทีมการตลาดเกิดไอเดียที่จะไม่ทำให้เขาเป็นแค่ตัวละครที่ถูกลืมแค่ในโลก comic แต่เป็นในโลกแห่งความจริงด้วย ทางมาเวลในเวลานั้นได้สร้างตัวตนสมมุติที่ชื่อว่าอาร์ตี้โรเซนโดยบอกว่าเขาเป็นศิลปินในยุคปี 60 ที่เคยร่วมงานกับสแตนลีและตอนนี้กำลังป่วยหนัก โดยในการสร้างตัวตนของอาร์ตี้โรเซนให้น่าเชื่อถือทางมาเวลเลยได้ไปดีลกับทาง Wizard Magazine ให้ตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนักเขียนปลอมคนนี้ ต่อมาพวกเขาก็ซุยไปต่อว่าในเอกสารที่ภรรยาของอาร์ตี้ได้พบและนำมาให้กับทางมาเวลบังเอิญว่านักเขียนที่เพิ่งได้รับรางวัลในตอนนั้นอย่างคุณพอลเจนกินได้ไปพบกับภาพคอนเซปต์ของตัวละครที่มีชื่อว่า The Sentry ที่ถูกระบุว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 1961 โดยฝีมือของอาร์ตี้โรเซนและสแตนลีและเพื่อเป็นการสดุดีอาร์ตี้โรเซนคุณพอลจึงหยิบตัวละครนี้มาเขียนใหม่อีกครั้ง ต่อมายังมีการเตรียมกับทางสแตนลีให้ตอนที่เขาไปสัมภาษณ์รายการอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะพูดทำนองว่าเขาร่วมสร้างตัวละครมามากมาย และบางตัวก็อาจจะลืมไปแล้วทำให้มีความเชื่อว่า Sentry ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกทั้งผู้เขียน และแฟน comic ลืมไปจากยุค Silver Age จริงๆ จบละวันนี้ลาไปก่อน อยากรู้เรื่องไหนอีกก็เม้นมา